วิธีการแก้ไขข้อมูลใน Crowd วัน นะคะ หากเรายังไม่ทำการ เค วาย ซี นะคะ ทำได้โดยการเข้าไปที่ Crowd วัน นะคะ เลือก Crowd วัน ใส่ username นะคะ และก็ password ให้ถูกต้องนะคะ กด login ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้ให้กดไปที่ขีดสามขีดค่ะ เลือก Account หลังจากนั้นเลือก Setting ค่ะ เมื่อมาดูเมนู Setting นะคะ เราก็ทำการลบนะคะ ข้อมูลเดิม หลังจากนั้นก็ใส่ข้อมูลของเราไปนะคะ ให้พิมพ์ข้อมูลของเราลงไปนะคะ หรือใช้วิธีการอาจจะ Copy นะคะ มาจากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว หรือว่าจากผู้สมัครใหม่นะคะ วางข้อมูลลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของชื่อนะคะ หลังจากนั้นไปคัดลอกนะคะ ข้อมูลอื่นๆเข้ามานะคะ นามสกุลนะคะ ก็มาใส่ในช่องของ last name นะคะ ตะกี้ชื่อก็ใส่ในชื่อของ first name นะคะ ก็แค่แก้ไขข้อมูลอื่นออกไปก่อนนะคะ ก็จะมีช่องของ address แล้วก็ช่องของอีเมลนะคะ ถัดไปเราจะก๊อปข้อมูลของอีเมลนะคะ ของผู้สมัครเข้ามานะคะ กด copy ค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ในช่องของอีเมลนะคะ วางแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นต้องให้ผู้สมัครกรอกข้อมูลมาให้ถูกต้องนะคะ และก็เน้นย้ำว่าเป็นภาษาอังกฤษให้ตรงกับบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตนะคะสำหรับชาวต่างชาตินะคะ แค่คัดลอกข้อมูลนะคะ มาใส่ในหน้า Setting ตามหัวข้อต่างๆให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นหัวข้อนี้หัวข้อ address นะคะ ก็วาง address ลงไปนะคะ ยกเว้นจังหวัดค่ะ จังหวัดให้เราใส่แยกนะคะ เป็นหัวข้อของ city นะคะ แล้วก็ในหัวข้อของเอ่อรหัสไปรษณีย์นะคะ หรือว่า postal code นะคะ ก็แก้ไขข้อมูลเดิมนะคะออกไป แล้วก็ใส่ข้อมูลใหม่นะคะของลูกค้าหรือว่าของเอ่อ prospect นะคะ ข้อมูลต่อไปก็จะเป็นข้อมูลของ City นะคะ City ก็คือเอ่อจังหวัดนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกว่ายังไม่ต้องใส่ลงไปใน address นะคะ ให้มาใส่ในช่อง City นะคะ ตรงนี้ก็เป็นจังหวัด อยู่กรุงเทพก็ใส่กรุงเทพนะคะ อันถัดไปให้เราเลือกประเทศนะคะ คำว่า country นะคะ ก็คือประเทศไทยนะคะ Thailand นะคะ หลังจากนั้นข้อมูลของเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะจะต้องถูกต้องนะคะ ยกเว้นข้อมูลของเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากการ เค วาย ซี ถ้าเกิดว่าข้อมูลอื่นๆ เป็นข้อมูลที่ผิดนะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนแปลงได้ยากนะคะ อันถัดไปนะคะ ข้อมูลของวันที่นะคะ วันเกิด อันนี้ต้องตรงกับบัตรประชาชนนะคะ ถ้าเกิดไม่ตรงกับบัตรประชาชนก็จะทำให้ต้องเกิดการแก้ไขข้อมูลนะคะ เมื่อทำการ เค วาย ซี อาจจะมีปัญหาได้นะคะ เมื่อทำการจัดการนะคะ ใส่ข้อมูลถูกต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าข้อมูลที่เราใส่ไปเนี่ยตรงกับบัตรประชาชนหรือไม่นะคะ มีข้อมูลช่องไหนที่ยังไม่ได้ใส่บ้างนะคะ หลังจากนั้นกดเซฟเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ